เฮ้ยเดินเข้าหารถหรือเปล่านั่นน่ะ
เออผมเผลอมันนั่งเอาตูดนั่งทับเลยนะเจอช้างเกเรอ่ะเออ
เขาก็พริบไฟ
เออ
เออดับไฟ ดับแล้วเออมันมันดูทำไมไฟดับ
นี่แหละปีคนนั้นมันบอกบอกมึงช้างเกเรตัวนึง
เออเขาดับไฟเลยเนอะอันดับคันนั้นมาอีกคันหนึ่งแล้วจอดท้าย
นี่ไงเขาถึงไม่ให้
<laughs> อย่าทำให้เขาตกใจอย่าทำให้เขาตกใจ
ไม่ให้มา
ไม่ใช่เรานี่สิจะลำบากเพราะเราไปมันยังเดินอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่าไปขวางเลยนะ
ไปขวางทางอีกทาง
อ้าวขวางทางเขาแล้วนั่นน่ะ
อ่า เออเออ
อืม
ดีมาตูดนั่งเลยเออไอเด็กอะไออะไรนะชื่ออะไรนะมานะเหรอ
มานะ
เออเด็กผู้ชายรอเลยบางทีมันนั่งมันนั่งทับเลยกระโปรงกระโปรงรถกระบี้เลยดิ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้เข้าไปใกล้แล้ว
เออเออ เดี๋ยวเห็น <laughs> นั่งในรถนั่งไปติดหลังเดียวเลย
ตายแล้ว
อ่าจะเอ๋ว่าไงเพื่อนสหายเป็นไง
โอ้ยเข้าใกล้แล้วไปดม
เออ
ไปถอยเถอะเรา ไปเลย
เออไอ้นี่ลุยไปมึงเก่งยิงเลยลุยไปเลย ลุยไปรอด
ไปสิ
<laughs> แล้วมึงจะกลับก่อนกู
เออมึงคอยกูก่อนนะ นั่นน่ะ
อ่า
ไปไหนนั่นน่ะ
อ่า
นั่นน่ะไปใกล้รถเขาเลย
เออไปเลย
เฮ้ยนั่นก็ก็ก็สตาร์ทวิ่งมาสินั่นน่ะ
เออเออ
เขาก็บอกแล้วว่าให้มา
เห็นเลยมึง เออไอ้สีดำออกมาได้แล้วเออ
เออ
นั่นน่ะเออ
ไปเปิดไฟเขาทำไมเราคนหลังเขาก็ลำบากดินะ
เออ การที่จะมาได้ไม่มา
เออ
มันจะคอยดูอีกอ่ะเออมัวถ่ายรูปก็อยู่เลย
ว่าจะจอดถ่ายรูปอยู่นั่นน่ะ เออ
เออ
อ้าวหยุด ทำไมรถไป
เออ
พวกนั้นไม่กล้า เราจะกล้าเหรอ
นั่นไปจอดถ่ายรูปเขานั่นน่ะเห็นไหม
อืม
แทนที่จะวิ่งหนีมา
อ๋อ เขาเลี้ยวเข้าป่าหรือยังนั่นน่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ย